สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับบ่าวปอนนอนนาครับพี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้บ่าวปอนก็มีเมนูตำหุ่งครับผมตำป่าครับพี่น้องมีตำป่านี่มีแจ่วบองมานำพร้อมนะครับมื้อนี้ เพียครับพี่น้อง แจ่วบอง แล้วก็สิมี นี่ครับต้มยำครับ นี่ครับต้มยำ หมูครับนี่ เด็ดมื้อนี้จวดๆเลยครับสดน้ำมันฮ้อนลมเย็นสวยๆครับบรรยากาศตรงไงตรงหน้าเอาครับมื้อนี้ นี่ครับผักเข้ากับซิมี่ครับ นี่ ผักขั้นจวงครับ นี่ครับ ผักเด็ดๆเขาเลย เนี่ย กะหล่ำ เนี่ย โหระพาครับ เขียมีครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ความจวดครับพริกพี่น้อง โอ้มักคักนี่ครับผมนี่ ขนมเส้นครับมื้อนี้ เอาบ่รอสายเลยพี่น้อง ลุยกันเลยครับ เด้อครับไปกินข้าวกินปลานำกันครับผม บรรยากาศสวยๆครับก็สวยมื้อนี้ พี่น้อง อย่าพี่น้อง สดเข้าไป โอ้ ครับนี่พี่น้อง มาเด้อครับมากินของกันครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับเย็นๆครับมื้อนี้ ฟ้ามืดฟ้าครึ้มแน่หน่อยครับมื้อนี้ ดีบรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ลมสวยๆพี่น้องเอ้ยเปีย ใส่หัวหอยน้ำความนะครับพี่น้องเนี่ย โอ้ครับพี่น้อง ขนมเส้นเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือครับมื้อนี้ เอาไปคำยังไงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่ครับปูนะครับเนี่ย โอ้ <coughs> คักเลยพี่น้องครับ บรรยากาศ สวยๆเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนา ตำป่าครับพี่น้องอยู่ในป่าครับมื้อนี้โอ้ยเข้าบรรยากาศครับเนี่ย จำพี่น้อง สดไปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <coughs> แจ่วบองเพีย ตุ้ยมันเข้าไปเบ้ยมา นำพี่น้อง ครับพี่น้อง ตุ่มมาห่อนๆเลยครับนี่มาห่อนๆเลยพี่น้องนี่ <coughs> โอ้สดจะบากกันเด้อพี่น้องเอ้ย ที่สุดครับที่สุด มาครับผมมากินข้าวน้ำบ่าวปอนครับผมบรรยากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนาเขาครับผม บ่ล่ะ โอ้ นี่พี่น้องโอ้เจียวเสียบพี่น้อง เนี่ยเจียวไหม ว้า นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ปลาหมึกครับ สดแบบวางไฟหลาดเลยพี่น้อง เอาเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย คักพี่น้อง สุดฮ้อนๆ กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ โอ้ เข้ากันขนาดพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ กินข้าวกินปลานำกันนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ย เปีย หอย เด็ดๆ เลยเด้อครับพี่น้อง กำปูใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ครับนี่ ยังอยู่หน้านี่ละ คุยก่อน เพีย อุ้ย พี่น้อง มึงดูพุ่นน่ะ ใส่ส่วนนะพี่น้องเอ้ย ตุ้ยเอาคำยังไงพี่น้อง พี่น้อง เอานำพี่น้อง โอ้จวดครับพี่น้องเอ้ย มาครับมา คุยทางไก่ทางไก่ครับผม โอ้เข้ากันครับพี่น้อง ดูนะ นี่ครับแจ่วยายมันตำให้ แจ่วยายลีครับไม่มีผิดหวัง จวด โอ้ สุดๆครับสุดๆครับพี่น้อง พี่น้อง ม้วนเข้าไปขนมเส้น มา โอ้ย หมึกกรอบพี่น้อง เปีย โอ้ย แซ่บหลายครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ กินหยังก็แซ่บพี่น้อง อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาครับ บรรยากาศเย็นๆ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวปอนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ก็กราบขอบคุณครับ ไอ้แฟนคลับครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเนาะ กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆ ให้บ่าวปอนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป เฮ็ดผลงานต่อไปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับเด้อ ขอบคุณครับ